ครับเดี๋ยวผมพาไปชมจุดท่องเที่ยวของ พระ พระพุทธสถานภูปอมันจะมีจุดที่สวยๆมีบรรยากาศดี
ตรงนี้อยู่อำเภออะไรครับพี่นิดเนี่ย
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองโอ้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดเขตสัตขันธ์นะไม่ใช่ใช่ไหม
เอ่อมันเป็นชายแดนสามอำเภอ
สามอำเภออำเภอสมเด็จสัตขันธ์แล้วก็อำเภอเมืองแต่ติด
ครับแล้วก็อำเภอเมืองครับ
แต่ขึ้นอำเภอเมืองมากกว่าอุ้ยตรงนี้วิวสวยนี่
เนี่ยเดี๋ยวเดินลัดเลาะไปนี่ยิ่งจะสวยเนี่ยมันจะมีเส้นทางลัดไปอยู่ตอนนี้ป่ามันขึ้นชุก
อืม อืมตัวนี้
มันจะมองเห็นเขามันจะมองเห็นภูเขาอีกลูกหนึ่งฝั่งนี้เนี่ย
อืม
เดินตาม มันจะมีรอย เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นบ่อบ่ออโนดาตนี้ก็ฝั่งนู้นเลย เนี่ยเส้นทางคนเดินเก็บเห็ดหาของป่ากัน
อืม
วันนี้พานำเที่ยวครับพานำเที่ยว
ครับผม
ภูปอภูปอ
ภูปอนะ
<laughs> พุทธสถานภูปอ
พุทธทานภูปอนี่ดังมากนะ
ก็เป็นของเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง
คือติดติดหูอ่ะติดหูอ่ะติดหูคนหลายๆคนที่มาเที่ยวอ่ะ แต่ ก็สถานที่ท่องเที่ยว ก็ต้องบูรณะสักนิดนึง
ใช่
อืม
มันต้องมีหน่วยงานเข้ามาดูแลรับผิดชอบช่วย
ครับผม
ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง
พินิจก็เป็นหน่วยงานไม่ใช่เหรอพินิจเนี่ยองค์การโทรศัพท์เนี่ย
ที่เอเรียแล้ว
เอาทีเอาทีเออรี่แล้วเฮ้ยแต่พินิจก็รุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่
ระดับผู้บริหารองค์กร
ไอ้ยผมได้ข่าวว่าพินิจนี่ขี่ฮาร์เลย์ด้วยครับผม
ใช่ครับ
เออพินิจขี่รุ่นอะไรครับตอนนี้ <laughs> พูดไปเรื่อยเลย
รถคิงครับรถ
รถคิงใช่ไหม
Biker ครับ Biker Thailand
เอา Biker Thailand เฮ้ยผมผมมันขอท้าความนี่โอ้นี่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  สวยพี่นิด
อันนี้ยังยังไม่ใช่อีกฝั่งนู้นอ่ะสวยกว่านี้อีกเนี่ยจุดชมวิวที่เราจะทำสะพานข้ามไปเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่นิดพี่นิดผมว่าจุดตรงนี้โอ้ยเดี๋ยวผมกลัวลื่น
พี่จะทำทางเดินข้ามไปแต่ก่อนมันมีแต่นี้มันไปไม่ได้
เฮ้ยผมว่าสวย สวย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 มากเลยตรงนี้
ไม้หัก เนี่ยจุดที่ชมวิวฝั่งนู้นเราเอาแผงไม้ไปกั้นไว้แล้ว
นี่ถ้าเราจะเอาเอาใบใบไผ่ไอ้ต้นไผ่ตรงนี้ออกนะถ้าตรงเป็นลานแล้วคนลงนะ
ก็ทางอ้อมเขาไปขึ้นไปนู่นได้เดินอ้อมไปได้
อืมผมว่าสวยอะสวยสวยสวย
แต่ฝั่งนู้น
มีที่มาที่ไปเลยอ่ะ มีที่มาที่ไปเลย
นี่คราวที่แล้วมาพี่เอาอะไรมาพาดไว้อยู่ตรงไหน เอาไม้ไม้ประดู่ท่อนหนึ่งมันคนละผากันอีกฝั่งหนึ่งที่เอาไม้ประดู่มาพาดไว้อยู่เป็นจุดชมวิว
อืม
แต่ตอนนี้มันหายไปไหนไม่รู้ มันมีต้นประดู่ล้มอยู่ต้นไหนวะฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้นมั้ง เอาไม้มาค้ำเนี่ย ไม่ใช่ละคือคนละอันกันนะ
เอามี
จุดไว้ก่อน
อืมมีตรงนี้อุ้ย
เดี๋ยวพาไปดู
เวลาลานตรงนี้ก็สวยนี่เถาวัลย์นี่สวยเลยได้อารมณ์
เออ
โอ้ยเราน่าจะมูฟไอ้ต้นนี้ไปไว้ที่บ้านนะพี่นิดนะสุดยอดเลยผมไม่เห็นนะ
นี่จริงทางเดินตรงนี้มันอ้อมไปฝั่งนู้นได้น่ะ
ผมไม่เห็นอย่างนี้ไม่ได้เลย อืม
เนี่ยตรงเนี้ยมันเดินอ้อมเอาแต่จะไปนู่น
รอยพระพุทธบาทอยู่ทางใดครับ
ฟ้าพระหัตถ์บ่มีรอยพุทธบาทมีแต่ผมเทียดเอง
ว่าสิได้ยินเห็นแต่ป้ายเขาชี้บอก
ไฟฟ้าพระหัตถ์พูดอยู่ลูกคุณ
อ๋อเขาอีกลูกหนึ่งบ่ครับ
คุณเด้
มีทางไปทางเดียวแม่นบ่
นี่ทางยางลงไปเดี๋ยวมันมีทางไปอยู่ อีกข้างหนึ่งมองยางลง
ทางย่างตอนนี้ถ้าลงไปนี่คงจะเป็นแบบสสไลเดอร์เลยแหละ
เดี๋ยวค่อยทำกระเช้า
เนี่ยจะเฮ็ดกระชอบข้ามไปพูดแล้วนี่เจ้า
โอ้คันได้จั่งซั้นนี่
โอ้ย
สุดยอดเลยเนาะครับ
มันสุดยอดเป็นให้ไรเอาเมืองเลย
เป็นไฮไลต์ของอันนี้เลย
นี่แหละมายืนเมืองนี่เฮ็ดให้กูสิมีเงินรู้หลักษากระเช่าไปพุ่นแค่ตอหม้อไปพุ่น เกิดสะพานยางข้ามไป
โอ้คนนี่บ่เหือมาเป็นหยังล่ะครับ
โอ้ยรายได้เข้า วัดกันเลยแหละอย่างนี้
แต่คนกับพ่อแม่เนาะนักท่องเที่ยวไอ้จังหวัดกับพ่อแม่เคยเมืองจักเทื่อเนาะ
นี่พี่นิดนะก้อนเดียวจบเลยนี่
อย่านั่งนั่งทำไมนู่นไปอยู่โน่นนู่นไปเดินไปโน่นไปดูจุดชมวิว
ไม่ ไม่ใช่ผมพูดว่าถ้าหินก้อนนั้นน่ะก้อนเดียวนี่จบเลย
กระเช้าเนี่ยต้องต้องต้องอยู่เหลี่ยมนี้ แคบที่สุด
นี่เหมือนทางเดินเลยนี่มันมีร่องรอยการเดินเลย
ก็คนมานี่ไงมันมีทาง ไปนู่น
รองเท้า
นี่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 ผมว่าตรงนี้สวยพี่นิด
มันจะมีซอกถ้ำอยู่
ตรง ตรงนี้สวย ตรงนี้สวยผมว่ามีเสน่ห์ถ้าเอาเอากอไผ่ตรงข้างในนั้นออกนะอืมตรงนี้ออกนะ
ไม่ที่พี่ว่ามันจะมีอีกซอกเป็นถ้ำอยู่อีกหินเพิงอีกทางลงฝั่งนู้นน่ะ
อืม สวยสวยสวย
แต่มันเดินอ้อมหากันได้ฝั่งนู้นอ้อมไปนู้นได้ เนี่ยต้นไม้ต้นนี้ก็สวยนะ
วันนี้หนาม อืมจุดชมจุดชมวิวเพียบ
ทีนี้ นี่ข้างล่างนะเดินมันจะอ้อมไปหาจุดที่ซอกเขาที่พี่ว่าเป็นเป็นเป็นหลืบหินนะ
ใกล้ๆนู้นเขาอะไรพี่นิด
อันนั้นภูปอไอ้ภูสิงไง
ภูสิงห์ไง
ใช่
อ๋อที่เอ่อวะไอ้
ว่าอันนั้นภูข้าว อันนั้นภูข้าวไดโนเสาร์
สิงห์ภูอันนั้นภูสิงห์
นู่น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 เอ่อภูข้าวภูข้าว
ภูกลุ่มข้าว
ลูกลูกเล็กอะภูข้าว
ภูข้าว
ลูกนี้ภู
ภูกลุ่มข้าว
ภูกลุ่มข้าวลูกยาวเนี่ยภูภูภูสิง
ภูสิงห์
ภูสิงห์นี่คือไดโนเสาร์
ใช่
อืม
ผมก็มาแต่พู้นล่ะครับ
เฮ้ยไดโนเสาร์ภูกลุ่มข้าวนี่ลูกนี้ลูกเล็กนี่
ผมก็มาแต่ทางภูสิงห์พู้นล่ะครับ
อ๋อเป็นคนภูสิงห์
ไม่ครับ ไปบวชอยู่แถวนู้นครับ
อ๋อ
เห็นป่ะงามป่ะ ถ้าเฮ็ดกระเช้าจากนี่ไปได้เลยโน่นหุ่น
งามงามพี่นิดพี่นิด ถ้าได้เคลียร์พื้นที่นะ
โอ้ ใช้งบหลายสิบล้านเคลียร์
ครับ
อืม
ฝ่าพระหัตถ์ก็อยู่นี่ อันนั้นอีกโนนหนึ่งต่างหากยอดโน่นน่ะ
ขึ้นกับคนบริหารอิหยังนำเดะนี่ครับเนาะ
รถยนต์เราจะวิ่งอยู่โน่นไงเส้นทางรถยนต์
จริงคนบ่อันนี้มามันก็
ครับ
หลายอย่างหลายแนวครับ
มามาทำเนี่ยต้องผ่าน กรมป่าไม้
มันสวยแต่คนไม่มาดูคนไม่มาเห็นเพราะ
พยายาม
มันไม่มีเส้นทางบอกเข้ามา
หลายอย่างหลายแนวเนาะครับ
อบต
แม่นครับ
ถ้าคนไม่เคยมาจะตามมาไม่ถูกไง
ถ้าพวกนี้บ่ได้ผลประโยชน์เขาบ่ให้เฮ็ดดอก
บ่ให้เฮ็ดคือว่าล่ะครับ
อืมใช่พี่นิดถ้าเกิดเรามาตัดตัดไม้ตัดอะไรนี่ถ้าเกิดเขาเขาแจ้งมันมานี่เรียบร้อยเลยเหรอ
ป่าไม้
ใช่เราก็ต้องขออนุญาตอีกพี่นิดนั่นแหละพี่นิดเป็นรุ่น
ป่าไม้ก็ต้องผู้ว่าเพราะว่าวันนั้นก็คุยกับผู้ว่าแต่มันไม่มีงบคุยได้มันแต่งบประมาณมันไม่มีให้เราหรอก
อืม
มันได้มีงบโอ้ยเฮ็ดไปเศร้าทาง
ก็จะได้อันนี้ก็นี่แหละที่ว่าสร้าง ศาลาครอบองค์ปู่องค์ย่านี่ก็จะหาง
อืม
ต้องแบ่งให้เขาอีกตั้งหลายเปอร์เซ็นต์
บของกรมศิลป์มาช่วยไง
อืม
ที่เขียนแบบกันเนี่ย
อืมเนี่ยจบจบเลยพี่นิดเนี่ยจบจบเลย
เพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อย
บ่คอยบ่
บ่ซอยบ่คล้ายๆว่าบ่เปิดทาง
สนับสนุนหมดแล้วเขาบอก
เอ๊ะที่เอาต้นอยู่มาพาดเลยต้นไหนวะ
พวกทางราชการมันต้องมีงบ
เออตรงนี้ไม่ใช่แสดงว่างามนู้น
ตอบงานก่อสร้างต่างๆแบ่งให้ตัวที่
ทำเป็นทางข้ามไป
เกือบครึ่งไปแล้ว งานก่อสร้างงานถนนงานเขื่อน
แต่ว่าคันเพิ่นมีใจร่วมอันนี้นี่อยากต้องการพัฒนาจังหวัดเจ้าของนี่โอเคเลยนะครับ
งบนี่ได้ไปทิ้งลงผม
ไอ้ไอ้นั่นเพิ่นก็ว่าดีอยู่แต่ว่ามีเงินไหม
ไปทิ้งลงไอ้ ผู้สิง มีเงินก็ไปทำแต่ผู้สิงผู้สิง ไม่ไม่มีผู้สิงเงินบ่ได้บ่ได้คนละใจบ่ได้เรื่องครับอันนี้เลย
ต้องถึกต้องถึกทักถึงชื่อ
แม่นครับ
อันนี้มัน
ว่าสั่นเขาก็บ่ดิ้นรนไปเป็น
ของคู่บ้านคู่เมืองไง
อืม แต่ว่าคนรุ่นเดียวมันก็บ่เท่าไหร่
ผมมากาฬสินธุ์ครั้งแรกพ่อตาแม่ยายผมก็พามาที่มาไหว้พระที่ภูปอนี่แหละ
อ๋อมันของศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมือง
มามาเหมือนมาฝากมาฝากตัวเป็นลูกหลานเป็นลูกเขยอ่ะ
เออ
นั่นน่ะผมก็มาที่นี่แหละ
ตอนนี้ไม่เป็นลูกศิษย์เต็มตัวแล้วล่ะถ้ามากับพี่อันนี้
เพราะว่าเวลาเขาไปการงาน
ครับผม
ถ้ามาเต็มตัวได้อยู่แล้วมาทำอยู่กับปู่กับย่าเลยตอนนี้ ไปคุยคุยได้เลยทีนี้ ว่าได้มาดูแลตรงนี้เพราะเนี่ยที่พามาทำทั้งหมดมันนี่เป็นลูกศิษย์ของเพื่อน
เรามาทำด้วยใจน้ำมันเราก็มาเติมเองกับข้า
น้ำมันไปกลับเท่าไหร่อ่ะพี่วันหนึ่งวันหนึ่ง
โอ้ยของพี่นิดไม่มากกว่าของพี่นิดมาจากในเมือง
ก็นั่นแหละพูดถึงว่าของพี่มัน
อืม อืม
ค่าใช้จ่ายยิ่งเยอะ ขึ้นไปนี่ดีกว่ามันมองทางลง
เออใช่ใช่ตรงนี้มันมันลาด
ไม่มันจะไปตันป่ามันไม่ใช่ทางเดิน ทางเดินเขาอยู่นี่ แต่ไปชี้นำเส้นทางที่มันจะไปลูกศรเฉยๆ ถ้าคนไม่รู้ทางมันจะไม่เคยพาไปถึงไง มันไม่มีป้ายบอกแล้วที่อยากทำป้ายไง เอกเอ้ยเอาเอาเอาที่เอาไม้เชื้อรามาทำที่ ทำช่วยกัน
อืม
แกะตัวหนังสือหน้ามาตอกตะปูติดนี่ ถ้าเหมือนป้ายมันเป็นจุดเช็คอินได้ด้วยถ่ายรูปได้ด้วย
อืม
เนี่ยสามแยกอันตรายสามแยกวุ่นวายตรงนี้ ไหนวะทางลง มาแต่ละทีมันไม่เหมือนกันเลย
หลงได้นะเนี่ยเดินเดินเนี่ย
เนี่ยทางลงไปทางนี้เลย
ถ้าไม่มีไม่ไม่มีทางคนเดินเนี่ย
มันไม่ค่อยมีคนไปนอกจากว่า หน้าฤดูหน้าฝนก็จะมาเก็บเห็ดเก็บอะไรมันจะมีทาง มันจะแยกไปนี่